ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ เก้าห้าสาม พระอุบาลีทูลถามอธิกรณ์ พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุผู้ปรารถนาจะรับอธิกรณ์ที่ตนรับ พึงรับอธิกรณ์ที่ประกอบด้วยองค์เท่าไร ดูกรอุบาลี ภิกษุผู้ปรารถนาจะรับอธิกรณ์พึงรับอธิกรณ์ประกอบด้วยองค์ห้าคือ หนึ่ง ภิกษุผู้ปรารถนาจะรับอธิกรณ์พึงพิจารณาอย่างนี้ว่าเราปรารถนาจะรับอธิกรณ์นี้ เป็นการสมควรหรือไม่ที่จะรับ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเป็นการไม่ควรที่จะรับอธิกรณ์นี้หาใช่เป็นการสมควรไม่ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับ สอง ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเป็นการ นี้เป็นการควรที่จะรับอธิกรณ์นี้หาใช่การไม่สมควรไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่าที่เราปรารถนาจะรับอธิกรณ์นี้ อธิกรณ์นี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าอธิกรณ์นี้เป็นเรื่องไม่จริง หาใช่เป็นเรื่องจริงไม่ อธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับ สาม ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าอธิกรณ์นี้เป็นเรื่องจริง หาใช่เป็นเรื่องไม่จริงไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่าเราปรารถนาจะรับอธิกรณ์นี้ อธิกรณ์นี้ประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าอธิกรณ์นี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ หาใช่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ ภิกษุไม่พึงรับ สี่ ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าอธิกรณ์นี้ประกอบด้วยประโยชน์ หาใช่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ ภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้จักได้ภิกษุผู้เคยเห็นกันเคยคบกันเป็นฝ่ายโดยธรรมโดยวินัยหรือไม่ ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้จักไม่ได้ภิกษุผู้เคยเห็น กันเคยคบกันเป็น ฝ่ายโดยธรรมโดยวินัยอธิกรณ์นั้นภิกษุไม่พึงรับ ห้า ก็ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้จักได้ภิกษุผู้เคยเห็นกันเคยคบกันเป็นฝ่ายโดยธรรมโดยวินัยภิกษุนั้นพึงพิจารณาต่อไปว่าเมื่อเรารับอธิกรณ์นี้ไว้ความบาดหมางความ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นที่เหลือผู้เจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง มันคือล่วงเลยผ่านไปผ่านไปพวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาทตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีปจงมีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยจงมีศีลเป็นประทีปจงมีศีลเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรมก็ควรค่าแก่การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟังและน้อมนำไปปฏิบัติศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้องจากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏสงสารนี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้าเจ้าพระแม่หนิงศิวลีรัศมีโชติหรือพระแม่อือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่เก้าห้าสี่ค่ะ